สวัสดีครับ วันนี้สวนโป๊ยเซียนหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขอแนะนำไม้สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า พรฟ้าใส เป็นไม้ฟอร์มดอกใหญ่นะครับ ดอกอ่าเขาเรียกว่าสีอะไรล่ะ ดอกออกจะสีครีมนะครับ สี เหลืองอ่อนๆนะครับ หรือว่า ขาวอมเหลืองนะครับ อ่าจะเรียกว่าสีครีมก็ได้นะครับ แต่ว่าไม้ตัวนี้นะครับสวยมากครับ ดอกดกมากนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ทนฝนทนแดดนะครับ แล้วก็ดอกเนี่ย บานทนมากนะครับ สามารถ ออกดอกแล้วก็บานแล้วบานได้ถึง ห้าถึงหก เดือนเลยนะครับ ตัวนี้แนะนำมากนะครับสำหรับมือใหม่ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ที่เลี้ยงง่ายอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สวนโป๊ยเซียนของเรานะครับ มีกิ่งชำ นะครับ กิ่งชำคุณภาพดี ชำที่ติดรากแล้วนะครับ จัดจำหน่ายนะครับ ในราคาหลักสิบเองนะครับ ท่านใดสนใจก็ทัก มา ที่สวนได้นะครับ สวนโป๊ยเซียนร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าสวนโป๊ยเซียนหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับ แต่กิ่งเก่งมากด้วยนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ ให้ให้กิ่งเยอะนะครับ สำหรับพรฟ้าใสตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่ ถือว่าอยู่ในเกรดประกวดเลยนะครับ นะครับ ดอกใหญ่นะครับ แล้วก็บานทนนะครับ